ปวดไมเกรนมาประมาณ ห้า ปี การกินยาไม่ใช่ทางออกสำหรับเรา ชื่อมาร์ท ภมรมนตรีนะครับ ใช้ ELEXIR มาประมาณ สอง ปี มีอาการปวดไมเกรนมาประมาณ ห้า ปี ตอนแรกคิดว่าไม่สบาย กินยาปกติ ก็ไม่หายไม่ดีขึ้น ปวดตกอาทิตย์ละ สอง ครั้ง คือเดือนหนึ่งก็ แปดเก้า ครั้งได้ ปวดน่ารำคาญ <laughs> ปวดทั้งวันจริงๆ คือส่งผลในชีวิตประจำวันมากเลยอะทำอะไรก็ติดขัด หงุดหงิด อารมณ์เสียทั้งวัน คือไม่อยากเป็นอะไม่อยากให้มีอาการนี้ กินยาอย่างเดียวครับ กินยาจากโดสน้อยๆ โดสเพิ่มโดสขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมาตัวแรงสุดเลย จนเราคิดว่าแบบ อ่ะ แป๊บเดียว สิบห้า นาทีหาย สักพักหลังจากนั้นเป็นครึ่งชั่วโมงละ เป็นชั่วโมงละ ก็เลยคิดว่าการกินยาไม่ใช่ทางออกสำหรับเรา คือจริงๆเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ เหตุผลที่ใช้เครื่องตอนแรกที่อยากใช้ก็คือ เราไม่เคยคิดว่าจะมีเครื่องอะไรที่มาทำให้อาการไมเกรนมันบรรเทามันหายได้นอกจากยา หลังจากใช้เครื่องแล้วลดอาการปวดได้สำหรับผมนะ คือลดได้แบบเร็วมากอะ่ะ มันหายอะ่ะ มันช่วยจริงๆ มันว้าวอะ่ะ คือมันรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นจริงๆ มันรู้สึกว่ามันช่วยจริงๆ แล้วอาการเรามันก็หายไปเลย คือไม่ต่างจากยา การใช้ ELEXIR ในชีวิตประจำวันคือชีวิตง่ายขึ้นนะครับ สะดวกสบาย พกติดตัวได้ ล่าสุดขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราจะอาจจะเป็นไมเกรน อาการไมเกรนก็ไม่มา ไม่มาจริงๆ เครื่องนี้คือพกขึ้นเครื่องบินได้ด้วย สะดวกมาก สะดวกจริงๆ เวลาใช้ ELEXIR คือแตกต่างจากการกินยาแน่นอนครับ อยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ คือแบบใช้ได้เลย หยิบจับปวดเมื่อไหร่หยิบแปะ หยิบแปะ กินยา มันเป็นเคมีอ่ะ มันเข้าร่างกายเยอะ ยังไงก็ไม่ดี แล้วบางทียาไมเกรนมันแรงมาก คือไตเนี่ยร้องไห้เลยอ่ะ สำหรับเพื่อนชาวไมเกรนนะครับ การใช้ ELEXIR เนี่ยดีกว่ายาแน่นอน เครื่องนี้เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเลยอ่ะ มันเป็นทางเลือกที่ดี เป็น choice ที่ดีของเราเลยครับ